ในชีวิตที่แล้ว ฉันกลายเป็นความหวังของประเทศในฐานะเทพเจ้าแห่งสงคราม แต่ว่าฉันถูกแฟนหักหลัง ทำให้ฉันต้องตายอย่างน่าอนาถ แต่ฉันได้รับโอกาสด้วยการกลับมาเมื่ออีก 10 ปี ทุกอย่างยังไม่เริ่มขึ้น เกมวันสิ้นโลกยังไม่ถูกรุกราน ฉันมีโอกาสเตรียมตัว ตอนนี้พระเอกกำลังคิดอยู่นะครับ เราย้อนเวลากลับมาก่อนที่เกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ในชีวิตจริงฉันจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ไปจัดการแฟนสาว ตอนนี้พระเอกกำลังคิดอยู่นะครับ สร้างแผนการแก้แค้นอันสมบูรณ์แบบ วันนี้เวลา 1 ทุ่ม เกมวันสิ้นโลกก็จะเริ่มขึ้น ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นแบบนี้ แดงแบบนี้ล่ะ ในชีวิตนี้ฉันจะมีชีวิตรอด แต่คนที่มันเคยทำร้ายฉัน ฉันจะไม่มีทางปล่อยพวกมันไปแน่ แต่ยินดีด้วยกับโฮสต์คนย้อนเวลากลับมาเปิดใช้งานระบบกลโกงวันสิ้นโลก การสุ่มกลโกง ยินดีด้วยกับผู้เล่นคุณได้รับกลโกงระดับสุดยอด ดรอปของ 100% จากการฆ่าซอมบี้ จะเพิ่ม 1 เป็น 100 นี่หมายความว่าถ้าผมฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ผมจะได้ไอเทมสุดยอดเกินไปแล้ว รอก่อนเถอะ ฉันจะไปแก้แค้นแน่นอน และพาพบกันเร็วๆ นี้ ระบบดรอปของ 100% ในวันสิ้น
ทำไมล่ะ อ๋อ ตอนนี้พระเอกกำลังตื่นอยู่ เกิดอะไรขึ้น ฉันโดนฆ่าตายไปแล้ว แต่ทำไมร่างกายของฉันยังอุ่นอยู่ ร่างกายผิวหนังทุกอย่างดูเหมือนเดิมเมื่อ 10 ปีก่อน 10 ปีก่อน ใช่แล้ว นี่ห้องพัก หอพักมหาวิทยาลัย 10 ปีก่อน นี่แฟนสาว บนหน้าจอไม่มีรอยแผลเป็น ไม่ผิดแน่ ฉันย้อนเวลากลับมาก่อนวันที่เกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลา ฉันจำได้ว่า ฉันได้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามอันดับ 10 ในอาณาจักรมังกร มีเทพเจ้าแห่งสงครามสองคนเชิญข้าเพื่อมาฉลอง ขณะที่กำลังคุยกัน จักรพรรดิซอมบี้ได้บุกเข้ามา ฉันได้เข้าสู่ระบบ ฉันได้สู้กับจักรพรรดิซอมบี้อย่างดุเดือด แต่ฉันถูกเทพเจ้าแห่งสงครามทั้งสองได้ทรยศ หันดาบใส่เพื่อฆ่าข้า ขอแสดงความยินดีกับหลินชื่อหลัวที่ได้เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม นายชอบของขวัญอันนี้จากตระกูลลี่ไหม เธอ จักรพรรดิซอมบี้ที่นำโดยเยาจิงหาน ไม่รู้ว่าเธอไปทำข้อตกลงอะไรกับตระกูลลี่ ที่ผ่านมาเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง เยาจิงหานเป็นสาวงามประจำโรงเรียน มีคนมากมายที่ชื่นชอบเธอ แต่เธอกลับเลือกฉัน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเธอ บางทีเธอแค่ถูกนายน้อยตระกูลลี่ให้มาแกล้งคบกับฉันก่อนวันสิ้นโลก จุดประสงค์ก็คือจะเป็นเพื่อให้ฉันช่วยตระกูลลี่ขยายอาณาเขต เมื่อหมดประโยชน์ก็กำจัดฉัน ตระกูลลี่เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ที่มีอำนาจในอาณาจักรมังกร ฉันรอดมาได้ แต่หน้าก็ได้รับรอยแผลเป็น ในระหว่างนั้น ฉันก็หลีกเลี่ยงการติดต่อจากตระกูลลี่ เหยาจิงหาน เหยาจิงหานไม่รับการปกป้องจากตระกูลลี่ตลอดเวลา ฉันก็อยากฆ่าหล่อนซะ ตอนนี้ฉันย้อนเวลากลับมาแล้ว วันสิ้นโลกยังไม่เริ่มขึ้น และตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นแฟน เธอก็ยังไม่ได้เป็นแฟนฉัน ฉันยังสามารถแก้แค้นก่อนที่ปัญหาจะเริ่มขึ้น อ้าว เยาจิงหาน ซื่อลั่ว วันนี้ฉันต้องสอนพิเศษกับพวกเด็กๆ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับนายในวันเกิด สอนพิเศษ สอนพิเศษบนเตียงนายน้อยลี่น่ะเหรอ เชอะ ละครแกล้งเป็นแฟนฉันเป็นของขวัญวันเกิดที่ประทับใจจริงๆ ไม่เป็นไร แต่มีอย่างเกิดขึ้น ออกมาเจอฉันที่โกดังร้างหลังสนามเด็กเล่นหน่อย ทำไมต้องไปเจอกันที่นั่น รีบมาก่อน 6 โมงนะ หลังจากนั้นฉันไม่ว่าง ฉันมีของอยากเซอร์ไพรส์ อิอิ ทำไมหลิวลี่ห่าวโปถึงเกลียดฉันนัก ฉันรอคอยจะใช้เวลาวันเกิดกับเธอ แต่ฉันกลับได้รับวิดีโอวันเกิดที่แสนน่าอับอาย เนื่องจากฉันล้อเล่นของพวกเขาสองคน ฉันจึงพลาดเวลาที่ดีที่สุดในการอัปเดต ในเมื่อฉันมีโอกาสอีกครั้ง ทุกอย่างในอดีตมันจะไม่เกิดขึ้นอีก พวกแกต้องชดใช้ ทำไมท้องฟ้าถึงเปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดง ดูนานๆ ก็สยองเหมือนกันนะ ผู้เชี่ยวชาญในบล็อกหนึ่งบอกว่า สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติในรอบ 5,000 ปี อย่าตกใจ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง เป็นลางบอกว่าเกมวันสิ้นโลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว 1 ทุ่มตรง เกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น กัดกร่อนและเปลี่ยนโลกแบบนี้ให้กลายเป็นสถานที่เล่นเกมขนาดใหญ่ จะมีอยู่สักกี่คนที่จะรอด โอ้โห สวย ทำไมต้องเรียกฉันมาเจอในที่แปลกๆ ด้วย มีอะไรก็รีบบอกมา ฉันยิ่งรีบๆ อยู่ ไม่ต้องกังวล ไม่นานหรอก มีอะไรก็รีบๆ พูดมา หลิน ชื่อหลัว นายบ้าไปแล้ว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ วันที่ 16 มีนาคม 478 โรงแรมสุดทันสมัยในเซี่ยงไฮ้ ราคา 53,239 หยวน วันที่ 29 มีนาคม 478 โรงแรมโมโคไคดี ราคา 109,984 หยวน นี่นายกำลังจะพูดเรื่องอะไร หยุดพูด ปล่อยฉัน วันที่ 29 มีนา 487 โรงแรม โมโคไคดี ราคา 19,984 หยวน โรงแรม และวันที่พวกนี้ทำไมถึงคุ้นๆ แบบนี้ วันที่ 13 เมษายน บาร์เมจิกไนท์ ราคา 409,999 หยวน นี่ ไม่ นี่มันวันที่การซื้อบ้านของฉันกับลี่ฮ่าวโป ฉันอธิบายได้ อธิบาย ยังมีเรื่องที่ต้องอธิบายอีกเหรอ นายน้อย ฉันรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอนายน้อย ตอนนี้เธอยังอยู่คุยกับหลินชื่อหลิวอยู่หรือเปล่า มันไม่สนุกเลยนะ ถ้าเธอไม่บอกฉัน ไอ้โง่นั่นไม่รู้อะไรหรอก ตอนนี้คงจะคิดว่าฉันกำลังสอนพิเศษอยู่มั้ง เธอเตรียมของขวัญเอาไว้เซอร์ไพรส์มันหรือยัง ที่รัก ไม่ต้องกังวล ฉันเตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมซื้อกระเป๋าที่ฉันชอบให้ด้วยนะ นี่เหรอ ที่ความรักบอกว่าดีนักดีหนา หลินชื่อหลิว นายมันโง่ เป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่อง สุขสันต์วันเกิด อย่าแม้แต่จะคิดถึงเรือนร่างของฉันเลย เพราะฉันคือดาวแห่งมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ จะเป็นไปได้ยังไง คนแบบฉันจะไปตกหลุมรักเด็กกำพร้า เด็กกำพร้าที่ไม่มีอะไรเลยแบบนาย เขารู้ได้ยังไงกัน ถ้าไม่ใช่เพราะนายน้อยตระกูลลี่ คนแบบฉันไม่มีทางจะแยแสคนแบบนายเลย นี่มันวิดีโอฉันอัดกับนายน้อยลี่ เขารู้ได้ยังไงว่าฉันพูดอะไรไปบ้าง ถ้าไม่ใช่เพราะนาย ฉันคงไม่มีทางที่ได้ความลับจากนายน้อยลี่ที่มอบทั้งเกียรติและความมั่นคงให้ฉัน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ อยากรู้ว่าฉันรู้ได้ยังไง ก็ลองลงที่นรกดูสิ ตายซะเถอะ เอือ อาบเลือดไปเลย 10 ปี 10 ปี ฮ่าฮ่าฮ่า 10 ปีแห่งการหลอกลวง ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็ทำมันได้แล้ว แต่มันยังไม่จบ ยังมีลี่โปฮาวที่หลบตัวอยู่ในคฤหาสน์ของตระกูลลี่ในโตเกียว 18 ตอนนี้ 6 โมงเย็น อยู่ในเกมวันสิ้นโลกยังไม่เริ่มเลย ทำไมระบบโผล่มาล่ะ แล้วไอ้ระบบโกงนี่มันอะไร ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ชี้แนะเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกม เสร็จสิ้นการระบุตัวโฮสต์ คุณคือผู้ใช้งานระบบกลโกงนี้ ระบุตัวโฮสต์ ทำการสุ่มกลโกง ยินดีด้วย ผู้เล่นได้รับสูตรโกงระดับสุดยอด เพิ่มอัตราการดรอปการฆ่าซอมบี้ ดรอปของจาก 1% เพิ่มเป็น 100% หมายความว่า ปกติวันสิ้นโลก โอกาสดรอปของแค่ 1% กองภูเขาซอมบี้เอาตัวแทบไม่รอด จากประสบการณ์ของฉัน ไม่มีอะไรเชื่อถือไปกว่านี้แล้ว แล้วจะให้ฉันมาเชื่อระบบโกงของแกเนี่ยนะ ระบบโกงของเราสามารถใช้งานจริง โฮสต์สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ข้อมูล ระบบกลโกงวันสิ้นโลก ชื่อ หลินชื่อหลิว เลเวลปัจจุบัน 0 ทุกๆ 10 เลเวลสามารถสุ่มกลโกงได้ สุดยอดกลโกง เพิ่มอัตราการดรอปจากการฆ่าซอมบี้ ดรอปของจาก 1% เพิ่มเป็น 100% สูตรโกงธรรมดาไม่มี กิจกรรมไม่มี มันดูน่าเชื่อแบบสุดๆ ไปเลย เมื่อเวลาเพิ่มทุกๆ 10 เลเวล หากทำภารกิจสำเร็จ ร่างโฮสต์สามารถสุ่มกลโกงได้หนึ่งครั้ง จะได้รับรางวัลสุดยอดสูตรโกงธรรมดาและอุปกรณ์ มีระบบนี้ งั้นฉันก็จะล้มตระกูลลี่ได้แล้วสิ แต่ว่าตระกูลลี่เป็นตระกูลสามตระกูลใหญ่ของอาณาจักรมังกร มีอิทธิพลกว้างขวางแบบที่เราคาดไม่ถึง มีกำลังพลทหารซอมบี้มากมาย แถมยังมีสารลับในการพัฒนาร่างกายมนุษย์ หลังจากผ่านวันสิ้นโลก อำนาจคงกว้างขวางออกไปแน่ๆ ส่วนฉัน เหตุผลที่ลี่ฮาวโปเล่นงานฉันเมื่อชาติก่อนก็ยังไม่แน่ชัด แต่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับพ่อของฉันที่ตายไปนานแล้วแน่ๆ มีแต่ต้องแทรกซึมเข้าฆ่าตระกูลลี่สินะถึงจะได้รู้ความจริง แผนเดิมคือฆ่าลี่ฮาวโปก่อน แล้วก็หลบหนีไปฝึกฝน ในระบบโกงอยู่ในมือของฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้น การทำลายล้างตระกูลลี่ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น เจ้าพวกตระกูลลี่ ล้างคอเอาไว้ได้เลย ทำมินิฮาร์ท ไปเที่ยวไหน มินิฮาร์ท มืดค่ำแบบนี้มีอารมณ์สวีทกันอีก ถึงเวลาไม่รู้ใครจะกินใครก่อน เถ้าแก่ เปิดห้องรายชั่วโมงหนึ่งห้องครับ แล้วก็น้ำเปล่าสามขวด ขนมปังห้าชิ้น ถ้าระบบสูตรโกงนี่เป็นเรื่องหลอกลวงก็แย่แน่ ยังไงต้องตุนเสบียงเอาไว้ก่อน 1 ชั่วโมง 40 หยวน ขนมปังสามชิ้น 3 หยวน น้ำเปล่าสองขวด 2 หยวน เอานี่ อะแฮม ช่วยเรียกเบอร์ 3 มาให้ด้วยนะครับ 5 นาทีก็จะ 1 ทุ่มแล้ว เมื่อชาติก่อนเบอร์ 3 ดันกลายเป็นซอมบี้ แล้วฉันก็ฆ่าหล่อนตายที่นี่ด้วยมือของฉัน คราวนี้ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบไปฝึกฝน แล้วก็ทดสอบระบบนี้ด้วยว่าเป็นของจริงหรือของปลอม สวัสดีค่ะ เบอร์ 3 มาให้บริการแล้วค่ะ เข้ามาเลย ประตูไม่ได้ล็อก ว้าว หนุ่มหล่อเหรอนี่ คุ้มแล้วเรา เป็นอะไรไป ทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าล่ะ เร็วๆ หน่อยนะคะ พอดีมีลูกค้าท่านอื่นรออยู่ เธอไปอาบน้ำก่อน หล่อนมีกลิ่นซอมบี้จางๆ บนตัวจริงๆ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น มีกลิ่นซอมบี้ เธอจะกลายเป็นซอมบี้ โอ้ ว่าแล้วเชียว นายต้องเล่นมุกนี้ ถ้างั้นก็รีบๆ หน่อย ฉันยืนรอจนเมื่อยแล้ว